สวัสดีค่ะ น้องเรนะคะ ซี จี สี่ ค่ะ นางสาวกุลธิดาพรพิชานุรักษ์นะคะ อายุ สิบเจ็ด ปี ปัจจุบันนะคะกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบางบัวทองนนทบุรีค่ะ ส่วนสูงนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมค่ะ ผลงานที่ผ่านมาของเรนะคะ ก็จะมีละครช่องเจ็ดนะคะ เรื่องโกะเจ็ดค่ะ ละครมายารัศมี ละครนางแบบโคกกระโดนนะคะ แล้วก็ละครฉันรักเธอนะค่ะ แล้วก็ที่กำลังถ่ายทำอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็คือละครเรื่องเสือสมิงนั่นเองค่ะค่ะสำหรับผลงานทางด้านอื่นๆของเรนะคะ ก็จะมีโฆษณาพิธีกรเดินแบบถ่ายแบบร้องเพลงทั่วไปนะคะ ค่ะสำหรับอุปนิสัยของเรเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นคนร่าเริงแจ่มใสสบายๆคุยง่ายนะคะ เข้ากับคนง่ายนะคะ แล้วก็เป็นคนลุยๆค่ะถึงไหนถึงการตั้งใจทำงานนะคะ แล้วก็ตรงต่อเวลาแน่นอนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรก็จะมาร้องเพลงให้ฟังกันนะคะ อยากรู้ว่าเพลงอะไรตามไปชมกันเลยค่ะ
เขามาจากบางบัวทอง
มีเธอเสมอ อยู่เคียงใจ รับรู้รับฟังที่เป็นไป ยามมีปัญหา ยังอุ่นใจ ช่วยกันไขช่วยเป็นฉันกำลัง ทำหนักให้เบา ยังมีรอยยิ้มแต่ใจมอง เหมือนดังของสำคัญต้องพลาดไป ในใจมันค้างสั่งดึงไว้ เพราะจุดหมายที่ไป ด้วยจำเป็น เกินใจท้านทาย ยามที่เธอเดินลับตาไป ใจก็หาย ตามไป สิ่งมาเยือนคล้ายเป็นเพื่อนเก่า เข้ามาแทนโดยไม่ได้เชื้อเชิญ คือความเหงา ไม่ตั้งใจ ไม่ตั้งใจ ทักทาย ทุกค่ำคืน ฝากกับความมืดไป กอดเธอไว้ อย่าให้ร้าวรอน บอกตะวันที ทอแสงอ่อน จะร้อนหนาวเย็นห่วงเธอ รักษาตัว ในใจวิววิวไม่เคยเป็น ทั้งที่เห็นผู้คนก็มากพอ ในตามีน้ำเมื่อคลอคลอ แล้วยังขอร้องเธอไม่ให้ไป เกินใจแทบขาด เคยแย่ง และยอมง้อกัน
อยู่โรงพยาบาล ผม
สิ่งเหล่านั้น
ผมก็ไปถอน
ผูกพันมั่นใจ
ถอนไม่ออก ทีนี้ถอนไม่ออกก็ต้องไม่ออกผ่าเลยโอ้โห
จากกันไป เพื่อมาพบใหม่
ห้าวัน เย็บต้องเย็บเย็บด้วย
ใจหายเพราะเป็นห่วงเธอ
นี่ผมก็ตั้งว่ามันไม่ออก
รักษาตัว
โอ้ ผ่าแล้วตาไปด้วย
ทุกค่ำคืน
ตกใจว่า
กับความมืดไป กอดเธอไว้ อย่าให้ร้าวรอน
ไม่สมควร
บอกตะวัน ที่ทอแสงอ่อน
ไม่ผมมันเป็นผมปวดแล้วก็ไปอยู่โรงพยาบาล
จะร้อนหนาวเย็นห่วงเธอ
ปวดตามซี่เดียวสองซี่ สองซี่เลย
รักษา
ก็ไม่เป็นไรครับ
ตัว
เมื่อวานก็ ระบมหน่อยเช้าผมมา ถ้าถอน ไม่เป็นไร แต่ผ่านี่ได้เรื่องเลย ผ่า
ห
ห้าวัน ถ้าคุณ รู้นะคุณไม่ติด
แต่ตอนนี้คือว่าเขาเวลาแล้ว เป็นคนมาก่อน
ลองใช้ดูนี่ผมวิ่งไป เมื่อวานเนี่ย
หายห่างไปเป็นไงบ้างจ๊ะ
วิ่งกลับที่บ้าน แล้วก็วิ่งกลับมาที่ทำงาน
ข่าวคราวส่งมาบ้างนะ
ไปเย็นก็วิ่งกลับ
อย่าทำเป็นลืมนะจ๊ะ
วิ่งไปได้หน่อยเดียวไฟแดงไอ้
ห้ามเที่ยวเพลินนะ
ไฟ ขีดแรก
เรื่องกินระวังด้วยนะอยู่
ที่เติมเต็มนะขีดแรกสะพานไฟดับ
อยากอย่าลืมนะจ๊ะ
ร้อยกว่าโล
ก่อนนอนสวดมนต์ด้วยนะขอ
ผมบอก ผมกินแล้ว
พระ คุ้ม
เปลี่ยนข้าวต้มใหม่เปลี่ยนข้าวต้มใหม่
ครอง
แล้ววิ่งเลย เปลืองผมปิดจนสุดแล้วมัน
ผ่า
นะ
ผมไม่ได้ผ่า
ไม่ใช่ไม่ได้คาถาของผมแต่กลไกข้างในมันไม่ดี
ขอฝากดาวดูแลด้วย
แล้วผมทำไว
เปลี่ยนมานานยัง
นะฝากเดือนช่วยเตือนด้วยนะ
สองปี
อย่าลืมคนรอนะจ๊ะ
สองปี ถามว่าสองปีคือทางร้านเนี่ยเขารับประกัน
รีบกลับมาฝน
ตอนนี้เปลี่ยนใหม่
ตก พรำยิ่งทำให้เหงาหลับตาก็มีแต่เขาเมื่อไรเมื่อไรจะเช้า
ทางร้านรับประกันให้ปีละ เดือนเดียวลูกค้า คือถ้ามันมีอาการปรับให้อยู่แล้วก็
เหงา จังเหงา
คือถ้ามันดีก็คือไม่อยากไม่ยุ่งเลยถ้ามันจะไม่ยุ่ง
ใจ
ถ้าไม่มีปัญหาไม่ใช่ไม่โดนไม่ใช่ไปโดนไม่ใช่ คือว่าหัวใจข้างในมันเริ่มมีปัญหา ปรับแล้วเอาไม่อยู่
เขาคงหลับไปแล้วป่านนี้
ถ้าปรับแล้วเอาไม่อยู่ เปลี่ยนเลย ถ้าฝืนใช้มันจะกินแก๊สมาก
คอยฝัน ดีคืนนี้อย่าเหงา
ผมยังตกใจเลยวันนั้น
เขา
เติมสี่ร้อยวิ่งไปราช
คง หลับไปแล้วป่านนี้
กลับมา เราวิ่งมาได้ครึ่งทางเฮ้ยไฟแดงเขียวเว้ย
คอยฝันดีอย่าเหมือนเช่น
เราไม่รู้ทาง
เรา
เฮ้ยวิ่งไปขนาดนี้เนี่ย
จะมีใครลำคาญก็แล้วแต่
วิ่งประมาณร้อยโล สี่ร้อยโลหมดเลย
ที่มาคอยต่อแย่ก็เพราะห่วง
เปลี่ยนตอนเปลี่ยนสี่ร้อยสองร้อยสองร้อยห้าสิบโล
ทำอะไรต้องห่วงตัวเองด้วยนะสัญญานะ
ผมไม่โอเค ไม่ไหว
ไม่ต้องคอยกังวลเรื่องของฝาก
ผมเปิดดู
ไม่ต้องคอยลำบากไม่ต้องห่วงแค่ดูแลแค่ห่วงตัวเองเท่านั้นสัญญา
ก็เติมไปสี่ร้อยก็มันหมดเร็วจัง ไปที่ไปไป โล
นะ
วิ่งมาส่งลูกชายตรงกาญจนา ขากลับต้องแวะเติม แก๊สหมด วิ่งได้วันหนึ่งวิ่งได้วันหนึ่งเที่ยวเดียวสี่ร้อยกว่า แต่ตอนนี้เลยเติมไปเติมเมื่อวานไปเติมแล้วดีวันนี้วิ่งแล้วมาร้อยโล
จะมีใครลำคาญก็แล้วแต่ ที่มาคอยต่อแย่ก็เพราะห่วง
ร้อยต้นต้น
ทำอะไรต้องห่วงตัวเองด้วยนะสัญญานะ
ไฟแดงไฟเริ่มจะกระพริบแล้วดวงแรก เริ่มจะดับ
ไม่ต้องคอยกังวลเรื่องของฝาก
มองล้อเท้า เหยียบแล้วเท้า
ไม่ต้องคอยลำบากไม่ต้องห่วงแค่ดูแลแค่ห่วงตัวเองเท่านั้นสัญ
เท้า เหยียบแล้วมันเงียบเลยเหรอ สตาร์ท เงียบ
ญานะ
ไม่
เป็นสองวัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปดู
เขาคงหลับไปแล้วป่านนี้
ถ้ามันแข็งนะมันจะสตาร์ทอื้อ อื้ออื้อคือมันเหมือนไฟมันออก
คอยฝันดีคืนนี้อย่าเหงา
ถ้าไฟมันออกมันจะสตาร์ทอื้ออื้อ
เขา
แล้วเงียบลงไปแล้วพอผมปรับสตาร์ท
คงหลับไปแล้วป่านนี้
ก็ลองดูเครื่องเลย
คอยฝัน ดีอย่าเหมือนเช่น
สตาร์ทเลย พอแล้วร้อยโล
เรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขา คง
แต่
หลับไปแล้วป่านนี้
ใช้น้ำมันเครื่องไม่ได้เลย นะ
ใช้น้ำมันเครื่องวิ่งไม่ได้เลย
คอยฝันดีคืนนี้อย่าเหงา
ผมไปโล สู้ฟ้าไม่ได้
สตาร์ทไม่ได้
ใช่เวลาเหยียบแล้วเครื่องมัน
เขา คง หลับไปแล้วป่านนี้
เหยียบไม่ได้สตาร์ท
วิ่ง
คอยฝัน
พอใช้น้ำมันใช่ไหม
ดีอย่าเหมือนเช่น
เวลาวิ่งไปแล้วกลับเป็นน้ำมันก็นั่นกว่า
เรา เขาคง
เครื่องมันงง
หลับไปแล้วป่านนี้
มันไปไฟแดงอีกเครื่อง
ไม่ผมใช้เก้าสิบ
คอยฝันดีคืนนี้อย่าเหงา
ผมก็เลยไปพยายามหาป้าดูป้า
เขาคงหลับไปแล้วป่านนี้
ไม่เป็นไร
คอยฝัน
แต่แต่มันมีไอ้นี่อย่างคือไอ้มิเตอร์มิเตอร์ตรงปากคาบูอ่ะ
ดีอย่าเหมือนเช่น เรา
มิเตอร์แก๊สอ่ะมันใกล้เกินไป มันห่างกันแค่นี้ พอมันห่างแค่นี้ปุ๊บเวลาใช้ใช้น้ำมันอ่ะมันเหยียบได้ไม่เต็มที่ แต่เปลี่ยนมันเหยียบได้ไม่เกินเก้าสิบ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับสองเพลงที่เอามาฝากกันในวันนี้นะคะถูกใจกันไหมเอ่ยถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะก็กดไลค์เลยนะคะถ้าไม่ชอบก็กดไลค์ให้น้องเรก็ดีนะคะน้องเร ซี จี สี่ นะคะอย่าลืมกันนะคะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้เรก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย